คนดังมาหา <laughs> คนดังมาหาถึงเฮือนเฮ้ยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สวัสดีเด้อเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันกับช่อง YouTube ของบ่าวนะคนเดิมคือเก่ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีอัน เห็นแม่น้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหมู่บ้านเฮามื้อนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเวียกหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่มินตาเพิ่น โอ้ย่างมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เพื่อบ่เสียเวลาก็สิได้โอ้ลมนำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นมาเวียกหยัง หลายๆคนก็สิฮู้อยู่เนาะทางแม่น้องแดง ตอนนี้ก็เพิ่นก็พากันมาแล้วพี่น้อง เอาก็สิกลับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดีอ้าย
ยังจื้อได้อยู่บ่นี่ฮะ
ลงได้บ่ได้เห็นเพิ่นแต่โดนแล้ว
น้องบูมน้องตูม
น้องตูมบ่
เนาะมี หาน้ำมาชูเพิ่นกินแหน่
ว่าจะหาประเทศมาชงว่ะ
พากันย่างเมื่อบ่บัดนี้
ถามมันขำไปแล้ว
บ่เท่ไปทางไหนเลย
จักโทรมาเขาแปลงเขาเห็นเฮือนเลยว่าเขาโทรบ่ติดว่ะ
โอ้เห็นเราขี่รถออกนอกพุ่นไหน
วันนี้หาอ้ายแล้วมาส่ง
เออบาดนี้มินเอ้ย บ้านเป็นไก่ซ้ำเนาะมิน ไปบ่ ไปส่งป้าไปบ่
กินน้ำกินน้ำไปจังใดมาจังใด
เอาที่บ้านไหนอยู่ทันแล้ว
บ่มาหยังก็จะเว้าเมื่อกี้นี่นะ
เอามาคือว่าแม่ที่น้องสาวเพิ่นได้หาว่าเอาหาว่าที่เมื่อก่อนเด้อไม่วิว่าจะหาว่าเทเมื่อก่อนว่า
กินที่อยู่เพื่อนไผ
เนี่ยเพื่อนในเพื่อนบอกคำมันได้เพื่อนว่าน้องเขามันได้
เพื่อนบอกคำ
เพื่อนสาวคำ
เขาคำมันได้
เพื่อนสาวคำบ่แม่นเพื่อนป้าคำนี่บ่ กินมื้อนี้บ่
นะครับ
อื่น
เอ้าเจ้าคือสิเมื่อซั่น
อ้าว
โอ้เมื่อแล้วเฮาอ่ะเพิ่นว่าเฮาหลักเงินหลักคำเฮาบ่ได้รักเฮาอ่ะ เพิ่นมาแต่ที่นู่นเฮาก็จูบเฮาก็ไปจูบผู้ เขาจูบเขาแย่ชาติผู้เฮาก็บ่จักคุณดาบบ่จัง แล้วเฮาจากเมื่อน่ะ
เพื่อนไผแล้วว่าเขายังบ่ได้เข้าใจเลย
เพื่อนแม่เฒ่าเพื่อนแม่เฒ่าพรมอันนี้ เพื่อนเฒ่าคำใบ
โอ้อันนั้นบ่ลูกเจ้าน่ะมาเอาพี่บ่
บ่แล้ว
บ่เขาหาไปหาเฮ็ดกินในจูแต่จูบ่ได้ไม่วิเอ้ยว่าจังสิเมื่อก่อนต้องหาโลด
โอ้เป็นเพื่อนกัน
เออเพิ่นว่า หาเฮาเฮ็ดแบบเฮาเฮ็ดแบบที่น่ะค่อยบ่จูบ่ตั้งใจเลยว่าเฮาตั้งใจทั้งงุบงุบโลดว่ะ
เพิ่นเว้ามานี่บ่
เออว่า เศร้าอยู่แล้วผมมาดำหนหาหัวเฮามาจูที่เฮามาจูตั้งใจหาน่ะ ว่าเฮาว่าคือว่าละเงินหลักคำเฮาไม่จูเฮาว่าเฮาไปจูเนี่ยว่าเขาเบิ่งเขาเนี่ยชา
เพิ่นเว้าเงินเพิ่นนี่บ่เฮียอยู่บ้านนี่บ่
เออ
เงินน่ะเงินผู้ใดนั่นน่ะแม่สาวคำบ่
เออ ว่าเฮาหลักเงินนี่ราคามา
อันเงินผู้ที่เจ้าสิมากินฮีดนั่นวะ
แนวส่ง เออขึ้นมากินหีดแล้วเงินคำน่ะเพิ่นหาคนบ่แล้วผู้ว่าบ่มีหยังผู้ว่าลุงก็คนอยู่
เออ
เฮาบ่ได้เอา
เห็นนะ เห็นนะบ่บัด
เห็นบ่บัดนี้
บ่จักแหล้วเนาะ
บ่เห็น
เขา
คนอื่น
เลย
เขาบอกเขาบ่เห็นแล้วเห็นแต่บ่นอนว่ะ
โอ้ยเห็นแล้ว
โอ้
แล้วเพิ่นคิดว่าเจ้าเอาเงินเพิ่น
เออ
เจ้าก็เลยบ่ม่วนเลยสิเมื่อบัดนี้
สิมัวแล้ว
โอ้ยก็บ่อยู่แม่นความลาวแล้วเนาะ
เอ อแม่นแล้วเนาะ
แต่นั่นแล้วก็ยีดแต่ป้าแล้วอยู่ใกล้เมื่อโลดแล้วว่าหาประเทศเมื่อว่ะ
อืม
เทพมาทำว่ะ
ที่แรกว่าสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยเพิ่น
เออไปกินก้อยคนมาแล้วคนหาถ้าทางก็บ่เมื่อดอกว่าเขาบอกไปไปอีแบบบ่เมื่อ
อ๋อ อืม เออ
ออกมาเห็นที่ละต้นบ้านเต็งมาจูแล้วคำเมื่อเต็งสิเมื่อก่อนว่ะ
เออ แม่นได้เว้าไปซี้แล้วก็บ่กล้าอยู่ต่อไปเลยเนาะ
เห็นที่เขาบ่กล้าจูแล้วหาว่าข่อยสิพาลูกข่อยไปเทมาส่งก่อนเต็งว่ะ
ให้แม่มินตาเลยมาส่งบัดนี้
อืม <laughs>
เอ้ยบาดนี้ แล้วก็ว่าสิมาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินฮีตกินคอง
อยู่
เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองว่าหา
ข่อยก็ย้านผีหลอกตัวบอกก่อนมา
โอ้ยสิย้านหยังยังเว้นอยู่เนาะ
<laughs>
หาก็สิก็เขาก็เว้าสิเขาก็บ่อยู่แล้วคำเอ้ยว่าเต็งสิเมื่อก่อนเต็งว่า
อืม
เออสาวคำน่ะชวนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่น
เจ้าค่ำน่ะบ้านเฮาบ่
กิน แล้วก็คนบ้านเฮาเอื้อยสาววัน
โอ้
แต่มากินฮีตน่ะกินฮีตหลานเพิ่นบ่
ร้านเพิ่น ชวนมาเฮาบ่อยากมาเฮาว่าพี่เฮาว่าจังเข้าเวียกไปไปไปอีแม่โทรบอกเมื่อว่ะ
ไปเฮ็ดกินนำกันติ
มื้อให้กินนำกัน
แพ้แล้ว
แพ้แล้วบ่แพ้แล้วบ่
แม่นแพ้นำเฮาแพ้แล้ว โอ้อันนี้ก็
มากับ
<laughs> เป็นเฮาก็บ่กล้าอยู่คือกันเด้แม่มินตาย
แม่น
เพราะว่าหมู่หาเรื่องใช่ว่าเงินเสียญ้อนเฮาบ่หยังซี้เด้
แต่เฮาก็แต่ หมู่เฮา
มื้อ
เฮาก็อยู่
หาเรื่องใช่
เช้านี้พากันขี่มาแต่เช้าพุ่นบ่
พากันย่างมาผ่านพระเจ้าเด้
อืม
ย่างมาพู้
เออผ่านมาเด้ว่ะได้เอื้อยเด้ว่ะเออ
อันนั้นได้ อะไรก็บ่เห็นเห็นตอนใด
เราเห็นเจ้าอยู่
เอา เฮาย่างมาทางพุ่นเด้เฮาพอดเอื้อยเอื้อยมาใช้หัว
บ่ตอบซ้ำ
บ่ตอดครับ
ใช่อยู่ไสบ่เห็นเนาะ
อ้าวเจ้าขี่รถจักรกายเด้
เออ
อ๋อ
เออ
บ่เห็นกันเห็นก็ จอดถามตัวเนาะคันเห็นน่ะ
เออ
กายอยู่หม้องใด
เอานะตุ้มผ่านแค่ตุ้มผ่านมาที่นี่ได้นะตุ้ม
เมื่อกี้นี่บ่
เออ ไว้บนช่างแหวนเด้
ทางเว วังวัดวังศาลา
บนข้างวัดนี่เด้
เอ้ยวัง
โอ้ยเมื่อกี้นี่บ่
เออ
บ่เรามาแต่เหิงเติบแล้ว
บ่ไม่แต่เช้าพุ่นประจัก
เออจะเช่าแล้วเอิ้น
มันก็แต่เช้าพุ่นแล้ว
เออเออคันแต่เช้านี่แม่นแต่เช้านี่ไปพุ่นอยู่
อยู่ เออ
แต่ว่ามาที่นี่บ่ได้มาทางนั้นมาทางนี้
เต็งก็แม่เต็งว่าก็แม่วีแม่วี
เอ้าคันเห็นก็จอดแล้วบ่ได้ยินได้บ่ซั่นน่ะ
เอาอ่ะ แม่วีเห็นได้ว่าเอื้อยเฮาผู้สัมภาษณ์แล้วแม่นจะบอกแม่นละหาว่า
เออ
อืมครับ
บ่เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่นแหละ
ฉันก็บ่จื้อเนาะเพิ่นงามเด้บ่
เออบ่จื้อว่า
บ่
จื้อเพิ่น
เจ้าโทรหาประเทศนะประเทศว่าแนวใดซะ
เอ้าว่าเขาว่าโทรหาบ่ติดเจ้าปิดเครื่อง
แล้วจะนอนอยู่พี่บ่นี่
เออ ประเทศสิมาอยู่บ่จัก
จักขับบ่แล้ว
นอนอยู่พี่เป็นหยังนอนอยู่เฮือนนี่มื้ออื่นจังมื้อ
เออ
<laughs>
บุยบื้อซะ
โอ้ยเนาะ
แม่
เจ้าก็
เฮ็ดจังได๋เจ้าย่างมาแต่บ้านโนนยางพู้
เออ
ป๊าโต
5 กิโล6 กิโล
คือเก่งแท้
เออ
5 กิโลพุ่นใดบ้านเฮากับบ้านเจ้าฮะ ย่างมา
พากันย่างมา
ย่างมาเว้าแล้วก็เนาะ
โทรเอาน้องแดงติมาหับ
ขี่รถไฟฟ้าบ่
โอ้ย เออเลยก็มันสิมา
เอ้ยเบิ่งแจ้งเอาขาตั้งกล้องให้แม่แน่
เฮ้ยเนาะ คนดังมาหาคิดว่าพี่จังเพิ่นให้ช่วยเหลือเพิ่นเด้เพิ่นสิให้พาเมือส่งเพิ่นนะบาดนี้
ตื่นน้ำแน่ โอ้ยเมื่อกันจังได๋เบิ่งหาหนึ่งข้าว
นั่งเซาเมื่อยก่อนนั่งเซาเมื่อยเซาแค้นก่อนนะ
ได้น่ะลูกน่ะน้ำหลังจ้ะเออ
ไผจะน่ะ
เอามา
บอกแล้วว่าคนมาหับนะ โอ้ที่แรกก็ว่าสิมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเรื่องของลาวก็ได้ มาเฮ็ดกินเพราะว่าเงินเจ้าของเฮือนบัดบ่เห็นแล้วก็เลยสงสัยว่าผู้นี้เอา
แม่น
แม่น
ก็บ่ม่วนแล้วน่ะ
<laughs> โอ้ย
เฮาก็อยู่บ่ม่วนได้กันละอ้ายเอ้ยเฮากะ
อยู่บ่ แม่นแล้วอยู่บ่ม่วนแล้วบาดนี้
เฮาก็อยู่บ่ม่วนแล้วเฮากะ
อยู่ต่อไปหมู่สิว่าเฮารักอีกเด้
เออบ่อยู่
ค่ำแล้วตอนนี้กะ
ให้เพิ่นนอนเฮือนเฮานี่แหล้ว <laughs> เรานอนบ่หลับดอก
นอนรักอยู่บ่เนาะ เป็นยังไงอยู่อันนั้นอยู่ดีมีแห้งอยู่แล้วว่าบ่ได้ไปเยี่ยมเมื่อเยี่ยมแต่โดน
มันรักไป ดึงแฮงอยู่
เงินคำกำแก้วบ่อึดจ่ายบ่อึดใช้เนาะเดี๋ยวนี้
มือไทย
ว้า
ยัง
มือละกาว่าเท่มือน่ะ
หืม
คนผากมาและเงิน300,000นี่แหละนะ
เออ
มาแล้วก็ซื้อบ่ได้ว่าเท่ไอ้เงินน่ะว่าเงินก็มอบให้น้องวันให้ว่า
ไปซื้อหยัง
ซื้อหยังหัว
บ่เท่เอาเงินไปให้บ่
เออบ่ถือเพิ่นมาเงินไปให้แม่ว่าให้แม่ซื้อกินอยู่เวลาที่จังหันว่า เพิ่นก็จึงก็โทรไปหาเพิ่น
เอา
เนี่ยกินเนี่ยอยู่โรงวัด
โทรก็บ่ติดว่ะ แล้วว่านี่โทรดูหาได้ก็ว่ามันถูกใช้ว่ะน้องจูบ้านได้ว่าแต่ว่าออกมานี่แม่รู้ว่าแม่พาตัวไปลาดมาซื้อกับกินว่ะเพิ่นก็มา
เออ
กินแล้วบอกข้าวนั่นว่ะกินในแม่ข้าวนั่นว่ะ เออสักหน่อยก่อนกูสักเครื่องแล้วก่อนรอดทอถาแหละ แล้วก็ใส่ชุดบาดเจียวชีแดงชงชีแดงวัดเตรียมผ่าลูกมันบ่เห็น
โอ้ยเตรียมตัวถ่ายลูกนะ
เออ ผมว่าโอ้ยแม่ในแต่งตัวงามแท้ว่ะจะไปใช้ว่ะ
ฉลองหยังเด้ยายจอนมานี่
เอาไปเลาะตลาดแล้วว่ะ
เปิดตู้นี่บ่
เนี่ยเอาไปใช้น้ำ
พากันพรนี่บ่จังเมื่อนี่ฮะ น้องมิน
โอ้ยเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเวียกเพิ่นเนาะแต่ว่า พอดีว่าทางเจ้าของเฮือนเพิ่นน่ะเงินเพิ่นเสียเพิ่นละเข้าใจว่าอันน่ะ สาวจรนี่เป็นคนเอาว่าซั่นแล้วก็ตกใจแล้วก็ได้
แม่น
บ่อยู่เลยติ
<laughs> จะสิบ่อยู่เลยเราก็ได้สิเมื่อแล้วอ่ะ <laughs> เออบัดนี้เพิ่นเห็นแล้วเงินเพิ่นน่ะเนาะ
เพิ่นเห็นแล้ว
จะคือบ่เว้า เพิ่นว่า
เอ้า
อันน่ะโย่ข่อยสิมาเจ้าได้บัดนี้คือบ่เว้าหยอกเพิ่น
ก็เว้าอยู่เนาะ
เฮาก็เว้าแล้วเฮาว่าเงินเพราะว่าเงินเห็นแล้วเฮาก็ส่งมาให้เจ้าแล้วเฮาอ่ะ
เพิ่นว่า
ไม่
เออ
จังได๋บัดนี้
นะว่าเฮาผิดแล้วผัวเฮาก็เห็นแล้วเห็นนะข้างบ่นอนที่มันนอนอยู่แล้วว่ะ
เอา แต่แล้วจะบอกเพิ่นก็เงินหลายโพดซั่นเนาะ
เออผัว โอ้ยเฮาว่าเจ้าเงินหลายโพดเฮาว่ามีกับมีอยู่กับเปล่ากับพายไปน้ำเฮาว่า
เออ เจ้าว่าปั้นให้ข่อยใช้น้ำแหน่บัดนี้ซั่นเนาะ
เออ เฮาก็เห็นว่าสิเฮาก็บ่อยู่แล้วเฮาว่าสิเมื่อก่อนเฮาว่า
อืม
บ่สบายใจแล้วเนาะ
เฮาบ่ไว้ใจในจะเอิกเฮานี่แล้ว
อืมเนาะ
เต็มบึบบึบอยู่เฮาอ่ะ
โม่แล้วว่าเฮาเอาเนาะ
เพราะว่าหมู่เฮาเอาเฮาก็บ่ดันใจกันแล้ว
อืมแม่นแล้วเนาะเฮาก็ ในใจเฮาก็บ่ได้เคยคิดแบบนั้นเนาะ
ในใจเฮาก็บ่ได้คิดแบบนั้นเฮาอ่ะ
เออย่างมากับลูกสองคนนี่บ่มื้อเช้านี่ก็ได้
สาวค้ำพร้อม
สี่คน
สาวค้ำกับลูก
ห้าคน
อ๋อ
หก
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินพุ่นแหละ
อืม
ยังจะเข้าแรงหั่นแหล้วเนาะ
ที่เจ้าน่ะพากันออกทุ่งนาลาวพุ่นบ่มื้อนี้น่ะ
เลย ว่าก็ออกไปเที่ยวลิ้นนี่แหละ
เออ
เป็นได้ใดหมู่บ้านเฮากับทางพุ่นคือกันอยู่บ่
คือกันอยู่
<laughs> คือกันอยู่แล้วอะ เห็นว่าบ้านเฮาหนาวกว่าทางนั้นหั่นนะ
โอ้ยหนาวคือกัน
หนาวคือกันบ่
เมื่อคืนนี่ก็มื้อน่ะก็มื้อค่อยโทรหาบ่เทมื้อน่ะ เฮ็ดหยังหัวโทรมายังไม่เวียกหยังหัว กูลังสิหามาแต่งตัวอยู่ไปใส่หัวอ้าวจังหวะเทก็ไปแล้วประเทศว่ามึงมีเวียกบ่ลูกว่ะพาแม่ไปตลาดแน่
อืม เออ
โอ้ยไปมีเวียกแต่ว่ะเออบ่จะมาระวังเด้อเต็งว่ะ เต็งก็ปิดหลังใส่ หม้อแดงว่ะอีแม่แล้วเป็นหยังคือปิดหลังใส่เออโอ้ยว่ะอีแม่เครียดเลยแดงอีแม่เครียดใจเจ้าแหละพัวเครียด ลูกว่าจักจะตอบป่านนี้เชื่องเด้อยู่ที่ดังเด้มาฝาก
ยังมักม่วนคือเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
จะมากวนคือเก่า
เป็นจังไดงานการน่ะนะลำอะนะงานบุญงานศีลงานดองมีหลายบ่ช่วงนี้
เงินดองอ่ะ จำจีม่วน
อ๋อโธ่ <laughs> ลำสิม่วน
จำจีเต้น
โอ้
ฉันสิแต่งตัวไปเต้นแน่เนาะ
มีหลายเนาะ
นั่นบ้านเฮากับมือมันเช้านี่แต่นี่ก็เงินลุงเก้ากับมือมันเช้านี่ปุ่นแจกลุงเก้า
อืม มีบุญ บ่อุกใจบ่
บ่ลูกใจแล้วมีเต้นแล้วก็เต้น
มีแต่ม่วนโอ้
มีแต่ม่วนมีเพลงแล้วก็เต้น
โอ้ เห็นว่าอุกใจบ่มีเงินไปอะนะใส่ซองหั่นนะ
มีอยู่เรื่องเงินเนาะขอเงินน้ำผัว
โอ้
ผัวมีเงินก็ขอน้ำผัวมา
ผัวก็ให้ไป
ช่วยดองเขา
ให้เพิ่นไปนำอยู่บ่ผัวก็ได้ไปคนเดียวบ่จ๊ะ
แล้วก็ไปวัดช่อง
โอ้ใครอยู่
ไปแล้วก็เต้นบ่เป็นดอก
แล้วเต้นบ่เป็นบ่ล่ะนะ
เออ
อ๋อ
บ่
มีแต่เมียรักกอดมาเต้น
อ่า
<laughs> บ่แม่นอีหลีบ่ว่าเจ้าน่ะเป็นน้องภูธรบ่
แม่น
ภูธรน่ะเป็นหมู่เดียวกับเราแหละ
แม่น
เรียนรุ่นเดียวกัน
ปานนั้นว่าแต่เรา
แม่นนี่น่ะอ้ายค่อยเป็นน้องเรา
เด้
โอ้เจ้ายังน้อยอีหลีซะ
ปานนั้นว่าแต่เราแก่เราน่ะยังน้อยกว่าเฮาใด
เนาะ แม่น
แต่ลาวน่ะเอิ้นข่อยน้อง ข่อยเอิ้นลาวน่ะอ้าย
อื
ก็แม่นแน่เนาะผู้ทอนเป็นอ้าย
เดี๋ยวนี้แล้วเพิ่น
ผู้ทอนน่ะเรียนรุ่นเดียวกับเฮาห้องเดียวกันไปนำกันเลย
เพิ่นอยู่ไสสันเดี๋ยวนี้น่ะ
ก็อยู่ในบ้านนี่แหละมาอยู่แล้ว
อ๋อ
มาเจียมเอื้อยแล้ว เอื้อยแล้วไข่แต่มาเพิ่นก็
อืม อ้าย อ้ายน้องแท้ๆแล้วบ่กับเจ้าน่ะ
แม่น
ติดกันเลยแม่นบ่
แม่น
ผู้ทอนแล้วก็จังแม่นเจ้า
แม่น
ผู้ทอนน่ะนางจอนเนาะ
แม่นเอื้อยน้องกันนี่แล้วเอื้อยน้องทั้งแม่แหละ
โอ้จังพอจังว่าชื่อ บ่เจ้า
เอื้อยน้องกัน
บ่เจ้าคือเว้าอันไวคือเว้าบ่ออกเนาะบัดผู้ทอนคือเว้าแบบอันนั้น
อ้ายน้องคิงเจ้าน่ะจักคนก็
มีหลายคนอยู่
เออ
คนหนึ่งอยู่กรุงเทพเบิด
อ๋อ
เจ้าไปเอาอันผัวใหม่อันพ่อนางแดงนี่ ได้จักปีจะอยู่นำกันนะ
ได้กว่า3 ปีแล้ววะฮะก็
3 ปี เอาคือลูกชายเขาน้องตูมเขาน้อง
เฮาน่ะ
อัน ลูกผัวเก่า
ผัวเก่าเฮาสองคนผัวเก่าเฮา
เอ
ผัว
ป้า
อ
เก่านั่นก็เจ้าก็ได้ลูกอยู่บ่
เอาอันนี้แล้วนี่
มีได้สองคนผัวเก่าเฮาน่ะ
เอ อ
ไปอยู่กับนางแดงพ่อนางแดงนี่บ่ได้มีลูกเนาะ
ยังพันได้มีลูก
ยัง
เออ
เฮานมบ่อยากได้
เข้าใจแล้วบัด
เออโดย
อืม
ไปคนได้สดทุกหมู่ว่ะประเทศเขาก็ไปหัว
เออเนี่ย
แต่เฮาพังเค็มเนี่ยเฮาไม่ได้บอกคนเฮาเจออยู่
เออ
เจ้าพังเค็มมาบ่ซุมื้อนี้น่ะ
โดย
เออ บ่ได้ผิดปกติบ่ในกระตนกระตน
บ่อะไรกินข้าวก็แซ่บอยู่
เออ
กินข้าวก็แซ่บ
บางคนผัดเป็นพื้นเป็นมืนหั้นนะ
บ่
เออเจ้าบ่ได้เคยซักยาบ่ ซักยาคุมอีหยัง
บ่ทักจากุมแลมันเฮาเวลาเฮาไปบินมันออกแห้งนี่ใครในพังเค็มบ่
บ่ได้เป็น
บ่ได้เป็น
อืม
บางคนว่าเสียตาเสียหยังได้เจ้าเห็นหงปกติอยู่บ่
ปกติอยู่หาน่ะเฮาบ่
เออ
ย่าง
เป็นมาสั่ง
ย่างก็เก่งติบ่ย่าง
เออย่างก็เก่ง
ระวังเด้อจะได้บัดลงผัวเด้อ
โอ้ยเป็นระวังเป็นหมันเคี้ยวเด้
จะได้แบบว่าสายตาน่ะ
หาแล้วก็กินข้าวแล้วก็แซ่บอยู่เขาว่าก็เขาช่วงอยู่เขานั่นเขาป้าไม่ไข่ช่วงอยู่ เขาว่า เขาอากินข้าวแซ่บไปกินข้าวตุ้ยขี้ว่ะเขาเอานั้นก็อ้วนแล้ว
<laughs>
เออบ่เมื่อเช้านี่น่ะย่างไปทางในบ้านเลยบ่เมื่อเช้านี่
โดยอย่าตาหู
อันเมื่อกี้นี่น่ะย่างมาทางนี้ตั้งย่างมานี่บ่เมื่อกี้นี่
ย่างกลางบ้านเลย เอาย่างมาหาเอื้อนประเทศ
อย่างวันนี้แล้วพามาเทมาส่ง
เอ อตกใจเมื่อกี้น่ะคิดอยู่ได้มันไผอะไรจึงตกใจอยู่ได้เมื่อกี้น่ะ มานั่งยืนขึ้นเรื่องเติบโอ้ยยายจอน ถึงต้นหัวเมื่อว่าซื้อเพิ่น เออน้องแดงเนี่ยได้ไปเขาโรงเรียนเดี๋ยวนี้น่ะ
เขาเรียน
เธอเก่งแล้วนะ หาอยู่หากินยังได้เดี๋ยวนี้อยู่บ้าน
หาขุดกระปูมาปน
เออคุยกับปู่มาปนใช่ว่าเงินหลายอยู่คู่ซื้อเอา
พูดกับปูมาป่นแล้วก็เพิ่นบ่อยากเอาปูว่าให้เพิ่นไปซื้อปิ้งไก่นะหารเขาก็ 10,000เพิ่นก็ซื้อมา
อืมเออ
บาดนี้ซื้อปิ้งไก่มากับจังก็บ่กิน <laughs> ลูก แล้ว
<laughs>
อยากบาดนี้มื้อแม่มาน่ะ เขามอบเงินให้นั่น ข่อยซื้อกระปุกมาพัน
เออ
มันอิ่มแล้วว่ะบ่กินฮอดข้าว
เอ
<laughs> แต่ละคน
อ
พันข้าวปุ้นปีใหม่
<laughs> เป็นจังได
ปีใหม่
กินปีใหม่เลยแหละเนาะ
อืม ผัวเจ้าก็ฮู้อยู่บ่เจ้ามาแบบนี้น่ะ
แล้วก็ หูแล้วบอกอยู่
โอ้ยันว่าบ่ฮู้เนาะ
อืม
ก็หูอยู่หาบอกคนไม่มีมาบอกเด้
อืม อืม
ตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดกินซอย
อืม
เป็นหมู่กันว่าสิมาเฮ็ดซอยกัน แต่ว่าแม่หมู่ว่าเข้าใจผิดว่าผู้นี้ลักเงิน
เออ
เงินเสียหั้นนะแล้วก็
<coughs> แล้วก็เลยสิกลับบัดนี้เนาะ
แม่
ถ้าพากันย่างมา4-5 กิโลพุ่นใดพี่น้องเอ้ยสิพากันขี่รถไถก็บ่เนาะมื้อซั่น
บ่มี
อืม <laughs> เพิ่นย่างตอนใดบ่ได้เห็นเพิ่นใดมื้อเช้านี่นะ
รถก็คือผ่านเรื่อยอยู่เนาะ อืม
ไปฮอด
ฉันก็สิจอด
พากะนะ
ถามอยู่ได้คันเห็นนะ
พากะไปหอดพี่ประชาพากะย่างจุดบัดนี้เข้าไปถ่ายเอ๊ะปาดนี่มีพี่มึงเข้าแล้วพี่ประชาคนจุดใหม่ๆนี่มึงจะว่าเนาะ
เออ <laughs> โอ้ผีภาษาแม่นและทางเขามาหาเนาะ
อืม พูดจ่าแล้วคนโดดเลย
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายจอดมาเพิ่นแวะมาเนาะมันมาเวียกเพิ่นก็เลย แวะเข้ามาหาแม่น้องเว้นตาพี่น้องเอ้ยกินแล้วบ่น้ำนะ
กินแล้ว
กินเด้อจังได้ผัด ให้กินฮอดบ้านเด้เนาะทำแล้วเด้
แม่น
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
บาเทก็บ่มาเจ้าในเมื่อส่งนาผมยังเว้น
ต้องข่อยก็ย้านเด้อเนาะบัดว่า
ฉังสิย้านโอ้
มัดสามมื้อนี่
เอ้อสิเป็นหยังผู้หญิงคือกัน เนาะ ให้ข่อยเมื่อบ่ได้ได้ข่อยเมื่อไปเลยเด้ <laughs> ผัวเราว่าเตะคอเอาอีกแล้ว
<laughs>
บ่เตะดอก
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิได้มาส่งเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะโอ้ข่อยสิบ่พีสิบ่หลอกข่อยบ่บ่ข่อยมา
โอ้ยยังเว้นอยู่
<laughs>
ตุ้มเอากระเป๋าเนี่ยตุ้ม
สิออกไปรับดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิมาส่งอัน
เจ๊กระเป๋าอยู่ใช่
ยายเพิ่นก่อน มาส่งยายจอนก่อนบัดนี้ <laughs> ที่จริงเพิ่นอายุเพิ่นน้อยกว่าแม่น้องมินตาเด้อเนาะอาจังใดก็คลิปนี้ก็
แม่น
คันบ่มาแบบนี้ก็บ่ฮู้จักเฮือนจักซานเด้นี่
เห็นบ่เฮือนเฮาเด้อนี่เด้อ คันมาบ้านนี่ก็มาแวะลิ้นน้ำได้
มาบุญมาศีลมาแว่
มาบุญมาศีลมาแวะมาเยี่ยมมายา
โดยจะไปแบกซีด
<laughs>
นี่จักอะไรขึ้นมาเทศนี่มาจื้อแล้วมา
<laughs> เออเฮือนว่าเท่ใกล้ๆกันนี่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่เพิ่นเออ
เออมาเฮือนว่าเท่ห้องเฮ็ดแล้วมาควักมือเอาแล้ว
มักม่วนคือกันอยู่ดอก โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อสิมาส่งยายเพิ่นก่อนบ่น่าให้พี่น้องมินตามาส่ง
ว่า
สบายดี
บัด โดยสบายดี
<laughs> สบาย
นะป่านนี้เมื่อฮอดเฮือนฮอดชานได้ป่านนี้ผัวเตะคอได้ข่อยเมื่อส่ง
ไปตุ้มตุ้มตุ้ม
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับทางเฮาก็ได้โอ้ลมสอบถามทางสาวจรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือทางแม่น้องแดงนั่นแหละพี่น้องตอนนี้เฮาก็ให้แม่มินตาเพิ่น เอามอไซค์เมื่อส่งเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ เป็นผู้ชายเนาะก็บ่อยากเมือส่งเพิ่นเพราะว่าย้านลูกผัวเพิ่นเข้าใจผิด เฮาก็ว่าสิ เมือส่งเพิ่นแหละทีแรกก็เนาะทางแม่มินตาเลาก็ย้านแหน่เพราะว่า คือทางหมู่บ้านเฮานี่ก็มีป่าช้าแหน่ทางมาก็คิดย้านเนาะเพราะว่าบ้านมันก็ ห่างแหน่เนาะห่างกันแหน่กับบ้านเลาก็5 กิโลพุ่นนะพี่น้องเอ้ยแต่เลาก็ย่างมาเนาะมื้อเช้านี้เรื่องราวของเลาก็ คือคนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องไปเอาผัวอยู่บ้านเพิ่นเนาะก็ ชวนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพราะว่าสิมีเวียกหั้นนะเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง เรื่อง กินฮีตกินคองปะผัวนี่แหละทางบ้านเฮาก็ว่าสิเอาให้ลาวนี่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยพี่น้องเอ้ยก็พอดีทั้งเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเข้าใจผิดหน่อยนึง คือเงินคำเพิ่นบ่เห็นหั้นนะบ่เห็นแล้วก็คิดว่าผู้นี้เอาหั้นนะ ทางลาวก็บ่สบายใจลาวก็บ่ได้อยู่ต่อ แล้วก็มา หาทางบ่าวเท่ว่าสิให้บ่าวเท่มาส่งแต่บ่าวเท่บ่อยู่เนาะแล้วก็แวะมาทางเรือนเฮาเรื่องราวกับพี่น้องเอ้ย แวะมา ให้เฮาเมือส่งนี่แหละเนาะอันนี้ทางลาวนี่ก็เสียความรู้สึกเนาะแล้วก็บ่ได้อยู่ต่อพี่น้องเอ้ยคือทางลาวก็ สิกลับบ้านเนาะ พี่น้องเอ้ยทีแรกแล้วก็ว่าสินอนอยู่พี่เนาะตื่นเช้ามาก็สิได้เฮ็ดอยู่ครัวกินแต่เช้า นะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เว้าหลายใจห่างเฮาก็ คือฮู้แหละพี่น้องเอ้ยคือเราเล่าเนี่ยเนาะเราก็คนเว้าบ่ค่อย ชัดเจนปานใดเนาะคำว่าแล้วก็ขัดๆข้องๆทางเฮาก็จังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ทางเฮาก็ เว้าตามเพิ่น เว้าเนาะตามแม่น้องแดงเพิ่นเล่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดี